สวัสดีครับผมบ่าวต่องคนนานาครับมื้อนี้มาเที่ยวสุพรรณครับ เดี๋ยวรู้หนูป่าอ้อยครับเมื่อคืนนี่ขาดบ่วงไปสองเดี๋ยวมื้อนี้แก้มือใหม่ครับ นี่แหละครับกว่าสิได้เป็นบ่วงมานี่ก็โอ้ลำบากยากเย็นพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงมาลุ้นกัน เฮ็ดไว้ครับ ให้ลูกให้หลานเบิ่ง อีก10 ปี20 ปี จักสิได้เบิ่งบ่แบบนี้ บ่วงครับ แก้ว นั่งไปที่เดิมมุมเดิม
บ่าวต่องครับ นี่กำ
แก้วเราพี่น้อง
ลังปั่นอยู่ครับผม ปั่นมาแล้วพี่บ่วงเลย
เดี๋ยวรู้กันมาแรง อีสานบ้านเฮาพี่น้อง สิจวดบ่จวดเดี๋ยวก็ฮู้แรง ทำเองลงมือเอง จวดบ่จวดเดี๋ยวรุ่นกันพี่น้องแรง นี่ คือ นี่ครับ
ทำอะไรนะพี่
นี่พี่น้อง ไม้งอๆจังซี่ ผ่าสูบน้ำ หูด ดัดครับ หนึ่งกันปวก เพราะว่าเฮ็ด ไว้มันใส่ได้ดนครับ ตรงที่รี่ ดัด เบิ่ง จากที่มันงอๆพี่น้อง เอา ไม่งอดัด กันปวกกันหยัง ว้าว ไว้ใส่ได้ดนครับ หาสูบน้ำสู้ ที่รี่อย่างเดียว มาตรฐานแก้ว ขอแค่จับหางได้